คนบ้านเดียวกันแค่มอง
เราจะมาสรุปแลบพิเศษกันนะครับ โดยแลบนี้มีชื่อว่า CMOS Circuit นะครับ โดยทรานซิสเตอร์ MOS MOS Transistor MOS ย่อมาจาก Metal Oxide Silicon มี สี่ ขาคือ Gate Source Drain และ Body ซึ่งมี สอง ชนิดหลักๆ คือ NMOS สร้างบน P-type Bulk และ PMOS สร้างบน N-type Bulk การทำงานเป็นสวิตช์ MOS Transition Switch สามารถมองทรานซิสเตอร์เป็นสวิตช์ที่ควบคุมโดยขา gate คือ NMOS N switch เมื่อ on logic จะเป็น หนึ่ง และ off logic เป็น ศูนย์ และ PMOS คือเมื่อ on logic จะเป็น ศูนย์ และ off gate นั้นจะเป็น logic หนึ่ง Logic Gate หรือ CMOS Logic Gate CMOS ใช้ทรานซิสเตอร์ทั้งสองชนิดทำงานร่วมกัน Pull up Network ใช้ PMOS ต่อกับแหล่งจ่ายไฟ V D D เพื่อดึง Output ให้เป็น หนึ่ง และ PMOS Down Network ใช้ NMOS ต่อ ground เพื่อให้ Output เป็น ศูนย์ ตัวอย่างลอจิกพื้นฐานคือ NOT Gate ใช้ PMOS หนึ่ง ตัว Pull up และ NMOS หนึ่ง ตัว Pull down Input หนึ่ง Input ศูนย์ โดย Input หนึ่ง PMOS ปิด NMOS เปิด Output จะเป็น ศูนย์ และ Output ศูนย์ PMOS เปิด NMOS ปิด Output จะเป็น หนึ่ง สอง NAND Gate คือ Pull up PMOS สอง ตัวต่อขนานกัน Pull down NMOS สอง ตัวต่ออนุกรมกัน โดย Output จะเป็น ศูนย์ ก็ต่อเมื่อ Input ทั้งคู่เป็น หนึ่ง NOR Gate Pull up PMOS สอง ตัวต่ออนุกรม Pull down NMOS สอง ตัวต่อขนาน Output จะเป็น หนึ่ง ก็ต่อเมื่อ Input ทั้งสองตัวเป็น ศูนย์ โดยในแลบที่ หนึ่ง ชื่อว่าการออกแบบวงจรอินเวอร์เตอร์ วัตถุประสงค์เพื่อออกแบบและทดสอบวงจรอินเวอร์เตอร์หรือ NOT Gate แบบ CMOS โดยการออกแบบวงจรนี้คือใช้วงจร CMOS มาตรฐานประกอบด้วย PMOS I R F เจ็ดสองศูนย์สี่ หนึ่ง ตัว ทำหน้าที่เป็น Pull up ต่อกับแหล่งจ่ายไฟ ห้า โวลต์ และ NMOS B S S หนึ่งสองสาม หนึ่ง ตัว ทำหน้าที่เป็น Pull down ต่อกับกราวด์โดยผลลัพธ์ที่ได้คือ ใช้ Logic Analyzer X L A หนึ่ง วัดสัญญาณ สัญญาณ Output เส้นที่ หนึ่ง จะมีสถานะตรงข้ามกับสัญญาณ Output Input ที่ สอง เสมอ เมื่อ Input เป็น หนึ่ง High Output จะเป็น ศูนย์ Low และเมื่อ Input เป็น ศูนย์ Low Output จะเป็น หนึ่ง High จะถือเป็นการทำงานที่ถูกต้อง แลบที่ สอง ชื่อว่าออกแบบจำลองการทำงาน NAND Gate วัตถุประสงค์เพื่อออกแบบจำลองการทำงานของ NAND Gate โดยผลลัพธ์ที่ได้คือ ใช้ Logic Analyzer สังเกตสัญลักษณ์ Input สอง ช่อง และ Output หนึ่ง ช่อง วิเคราะห์จากกราฟ Output จะเป็น ศูนย์ เฉพาะในกรณีที่ Input ทั้งสองเป็น หนึ่ง และแลบสุดท้ายคือแลบที่เราต่อเองครับ นี่คือตัวอย่างวงจรครับ โดยการออกแบบวงจรคือ สร้างวงจร NAND Gate เหมือนแลบที่ สอง และต่อด้วยวงจรของแลบหนึ่งตามโครงสร้าง โดยใช้แหล่งจ่ายไฟแบบ push สอง ตัว คือ วี สอง และ วี สาม เพื่อสร้างสัญญาณ Input A และ B ที่มีความถี่ต่างกัน เพื่อให้เกิด Input ครบทุกสถานะ ผลลัพธ์ที่ได้ สังเกตจากกราฟ วี หนึ่ง Input A และ วี สอง Input B สัญญาณ Output วี สาม เส้นสีน้ำเงินจะเป็น หนึ่ง High เฉพาะในกรณีที่ Input ทั้งสองเป็น High พร้อมกัน และในกรณีอื่น Input ใด Input หนึ่ง หรือทั้งคู่เป็น ศูนย์ สัญญาณ Output จะเป็น ศูนย์ นี่คือการทำงานที่ถูกต้องครับ